สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะทำมาหากินสวยๆ ราคาถูกพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคัน กับรถ Ford Ranger สองจุดห้า Turbo สี่ ประตู ปี สองพันสอง ค่ะ รถสวยขับขี่ดีพร้อมใช้สุดๆเลยค่ะคันนี้ หน้าหลังสวยสีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โดยรวมถือว่าโอเคเลยค่ะ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน ไฟหน้าซีนอน ท่อเลสสวยๆค่ะ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา ระบบเกียร์ดีคลัตช์นุ่มๆนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ ประหยัดน้ำมันสุดๆค่ะ แรงดีห้องเครื่องสวยๆ น็อตแน่นเดิม แผ่นเพจเดิมอยู่ครบ ระบบของเหลวดีพร้อมลุยใช้งานค่ะ ช่วงล่างขับนุ่มๆ คัสซีสวย ไม่ผุไม่ดาม กระบะสวยๆ ไม่มีผุ สภาพดูดีใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ ล้อแม็กขอบทอง ที อี สามสิบเจ็ด suv อย่างหล่อเลยค่ะ ยางดีดอกยางเต็มทั้งสี่เส้นพร้อมใช้งานได้อีกนาน รถสี่ประตูภายในกว้างขวางสวยสะอาดกลิ่นหอมๆ สภาพดูดีเลยทีเดียวค่ะ เบาะผ้าสวยสะอาดรอบคัน เบาะผ้าปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แอร์หนาวๆ กระจกปรับไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ดีครบตามปกติ รถสวยพร้อมใช้งานชุดเล่มเอกสารพร้อมมาส่งต่อกันในราคาขายสดเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมบริการจัดส่งทั่วไทย รับแลกเทิร์นนะคะ ท่านใดสนใจสามารถนัดดูรถและทดลองขับได้ที่บางบอนสาม กรุงเทพมหานครค่ะ
แอดมินจะทิ้งรายละเอียดรถและข้อมูลการติดต่อของเจ้าของรถไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะคะ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมแอดมินจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ